จากภาพที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าภาพแนว day to night หรือเป็นภาษาไทยก็คือภาพแนวกลางวันกลางคืน คือในหนึ่งภาพเนี่ยมันจะมีทั้งซีนกลางวันแล้วก็กลางคืนรวมกันเป็นภาพเดียว จะบอกว่าภาพแนวเนี้ยนะครับทำง่ายมากๆ เข้า Photoshop ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง นาที จริงๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับสำหรับเทคนิควันนี้นะครับ จะเป็นเทคนิคในการทำภาพแนว day to night หรือว่าภาพแนวกลางวันกลางคืน แล้วที่ผมบอกคือมันง่ายมากๆ มันง่ายมากจริงๆนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เพียงแค่เทคนิคเดียวคือเทคนิค Layer Mask ในการทำภาพนี้นะครับ แต่ เราจะต้องเตรียมการก่อนก่อนที่เราจะเอาภาพเข้ามาทำในโปรแกรม Photoshop สิ่งที่เราจะต้องเตรียมการก็คือเราจะต้องมีภาพของเราอย่างน้อย สอง ภาพนะครับ สอง ภาพก็คือ หนึ่ง ภาพเนี่ยถ่ายตอนกลางวัน แล้วก็อีก หนึ่ง ภาพถ่ายตอนกลางคืนนะครับ การที่เราจะได้ภาพ สอง ภาพถ่ายซีนเดียวกันนะครับ ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวช่วยก็คือขาตั้งกล้อง แล้วก็ต้องมีกล้องด้วยนะครับ เราก็ไปตั้งซีนถ่ายตอนกลางวัน แล้วก็ถ่ายไล่ไปจนตอนกลางคืนนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้การถ่ายแบบ interval timer นะครับ คือผมจะใช้สายลั่น ใช้สายลั่นคือผมก็ตั้งเวลานะครับ ให้มันถ่ายให้มันลั่นชัตเตอร์ทุกๆ สาม วินาที ห้า วินาที หรือ เจ็ด วินาทีก็ได้นะครับ สิ่งที่ผมจะได้เลยหลังจากการถ่าย interval timer เนี่ยแน่นอนครับ รูปเยอะ หนึ่ง ชุดเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือผมจะได้วิดีโอ time lapse ด้วย วิดีโอ time lapse ก็คือวิดีโอที่มันมีการเร่ง speed วิดีโอนะครับ ไล่ speed ปื๊บปื๊บเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในวิดีโอนั้นแบบเร็วๆนะครับ ถ้าใครถ่ายแนว stock footage ขายเนี่ยนะครับ ใน stock เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราก็เอาภาพ time lapse ไปขายก็ได้ด้วย แล้วภาพที่เราเอามาทำ time lapse เราก็ยังเอามาทำภาพแนว day to night ได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการทำภาพแนว day to night ก็คือเราจะต้องคัดภาพของเรามาอย่างที่บอกคือกลางวันหนึ่งภาพกลางคืนหนึ่งภาพแล้วส่งเข้ามาในโปรแกรม Photoshop สำหรับการนำภาพนะครับเอาเข้ามาไว้ในโปรแกรม Photoshop เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะมีหลากหลายวิธี เนื่องจากว่าเราจะต้องนำภาพของเราเนี่ยไปแต่งก่อนใช่ไหมครับ แต่งการแต่งเนี่ยเราก็อาจจะแต่งด้วยโปรแกรม Adobe Lightroom หรืออาจจะแต่งด้วย Adobe Camera Raw ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำสองวิธี เนื่องจากว่าผมเนี่ยจะใช้โปรแกรม Adobe Lightroom ในการแต่งภาพนะครับ ผมก็จะแนะนำวิธีการนำภาพจากโปรแกรม Lightroom เนี่ยเข้ามาในโปรแกรม Photoshop ให้มันเปิดเป็น layer ซ้อนกัน รวมถึงถ้าใครอยากจะเปิดจาก Photoshop โดยตรงก็สามารถทำได้ โดยการเปิดภาพจากโปรแกรม Lightroom เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมเตรียมไว้ที่ผมบอกว่าผมถ่าย Time Lapse ไปเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด หกร้อยยี่สิบ ภาพเลยนะครับ เยอะมากๆ ผมถ่ายตั้งแต่ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ไล่ลงมา เป็นตอนช่วงกลางคืนนะครับ ผมก็จะคัดภาพของผมมาสองภาพ คือภาพในช่วงกลางวัน อันนี้ผมคัดไว้ละ ผมใส่สีเขียวไว้แล้ว แล้วก็อีกภาพหนึ่งคือช่วงกลางคืนนะครับ ผมก็จะเลือกสองภาพนี้มา อันนี้ผมใส่สีเขียว ผมก็กดตรงนี้เพื่อที่จะฟิลเตอร์ แล้วผมก็จะเปิดในโปรแกรม Photoshop นะครับ การเปิดก็คือผมจะเลือกภาพทั้งสองภาพนะครับ คลิกเลือกภาพแรกแล้วก็กด Control หรือว่า Command ค้างไว้ ให้มันมีไฮไลท์ทั้งสองภาพ แล้วเราคลิกขวาเลือก Edit in ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก Open as Layer in Photoshop กดเลือกเข้าไป ตัวโปรแกรมมันก็จะทำการเปิดภาพทั้งสองภาพในโปรแกรม Photoshop อันนี้คือวิธีแรกที่จะเปิดด้วยโปรแกรม Lightroom นะครับ และอีกวิธีหนึ่งคือถ้าเราเปิดในโปรแกรม Photoshop เลย เราสามารถทำได้โดยเราก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ Script แล้วก็เลือก Load File into Stack ตรงนี้เลือกเข้าไป แล้วเราก็เลือกตรง Browse ตรงนี้คือไปเลือกไฟล์มานะครับ กด Browse แล้วก็ไปเลือกภาพแนว Day to Night ของเราขึ้นมา เลือกทั้งสองภาพ ผมอาจจะ drag คุมทั้งสองอันนะครับ แล้วก็กด Open หลังจากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ภาพของเรานะครับ เรียงกันเป็น layer เหมือนกับที่ผมเปิดด้วยโปรแกรม Lightroom เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการเปิดด้วยโปรแกรม Photoshop ทีนี้เราก็จะเอาภาพของเรามาแต่งได้ละ ผมลบที่มันไม่เกี่ยวออกก่อนแล้วกัน ผมเตรียมไว้ละนะครับ การแต่งเนี่ยเรามีภาพสองอันนี้อย่างที่บอกคือเราจะใช้เพียงแค่เทคนิค Layer Mask เท่านั้นนะครับ Layer Mask เรามาทบทวนกันอีกรอบนะครับ Layer Mask ก็คือการเลือกให้ Layer ที่เราใช้งาน Layer Mask เนี่ยมันแสดงหรือว่ามันซ่อนในส่วนที่เราต้องการ โดย Layer Mask จะมีสองแบบก็คือแบบสีขาวแล้วก็แบบสีดำ แบบสีขาวถ้ามันไปอยู่กับภาพไหน คือภาพนั้นจะแสดง และแบบสีดำถ้ามันไปอยู่ในภาพไหนหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพ ส่วนตรงนั้นก็จะถูกซ่อน อันนี้คือพื้นฐานของ Layer Mask นะครับ โดยการใช้ Layer Mask เราก็จะเลือกใช้ Layer Mask ใน Layer ใด Layer หนึ่ง อย่างภาพนี้นะครับ ผมเลือกใช้ Layer Mask กับภาพบน ผมคลิกตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ เป็นการใช้ Layer Mask มันจะมีคำว่า Add Layer Mask อยู่ แต่ก่อนที่จะใช้ Layer Mask เนื่องจากว่าเราถ่ายภาพมานะครับ กลางวันไปตอนกลางคืนเราใช้ขาตั้งกล้องถ่าย มันก็มีโอกาสที่ภาพมันจะไม่ตรงกันได้ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะลมแรงหรือว่าเราไปโดนขาตั้งกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้ Layer Mask เราจะต้องทำการทำให้ภาพสองภาพเนี่ยมันซ้อนทับกันพอดีก่อนนะครับ เขาเรียกกันว่า align การ align ก็คือเราไปเลือกภาพทั้งสองภาพ เลือกภาพแรกนะครับ แล้วก็กด Control หรือว่า Command ค้างไว้แล้วไปคลิกเลือกภาพที่สองตรงนี้ให้มันมีไฮไลท์อยู่ทั้งสองภาพ แล้วไปที่ Edit เลือก Auto Align Layer ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกเข้ามา ฟังก์ชัน Auto Align Layer เนี่ยก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้ปรับภาพให้มันเรียงตรงกัน ไม่ต้องคิดมากครับ เลือก Auto ตรงนี้แล้วกดโอเค อันเนี้ยมันบอกว่าคือเนื่องจากว่าภาพของผมเนี่ยมันมีสัดส่วนที่มัน overlap กันคือไม่ตรงกันน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ align ให้นะครับ ถ้าสมมุติว่าภาพใครแล้วถ่ายมามันแลบมันเหลื่อมกันมากๆเนี่ยเราใช้อันเนี้ยมันจะทำการปรับให้ภาพมันตรงกันเลยนะครับ กดโอเคไป ตอนเนี้ย ถือว่าภาพของผมตรงกันละ ผมก็จะไปใช้ Layer Mask ใช้ Layer Mask คือไปคลิกตรงนี้กด Layer Mask นะครับ เห็นไหมครับ Layer Mask สีขาวคือ Layer Mask แบบแสดง มันแสดงไอ้ layer ที่มันอยู่ด้วยเนี่ยคือ layer ภาพกลางคืนตรงนี้นะครับ แล้วถ้ามีสีดำเข้ามาอยู่ มันก็จะซ่อนนะครับ สีดำเนี่ยปกติแล้วเราก็จะใช้ Brush Tool ในการมาระบายใช่ไหมครับ โดยเราก็จะไปเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นสีดำนะครับ ถ้ามันเป็นสีขาวกับสีดำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเรายังไม่ได้ใช้เลย เรากด X สลับขึ้นมาเป็นสีดำนะครับ หรือว่าถ้ามันยังเป็นสีอื่นมันไม่ใช่สีดำให้เรากด D นะครับ D คือ default มันจะสลับเป็นสีขาวกับดำคือถาดสีแบบ default และหลังจากนั้นเราก็อาจจะไปเลือก brush นะครับ เลือก brush ตรงนี้ brush tool หรือว่ากด hotkey B ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดของ brush Control Option เลื่อนเมาส์ซ้ายขวาใน Mac Alt คลิกขวาเลื่อนเมาส์ซ้ายขวาใน Windows นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นลงเนี่ยเพื่อปรับ hardness ปกติเนี่ยเราก็จะใช้ hardness เป็นศูนย์ในภาพแนวนี้นะครับ แล้วเราก็ไประบาย เพื่อที่จะให้มันเกิดการไล่โทนนะครับ การใช้ hardness เป็นศูนย์ที่เห็นเนี่ย เนื่องจากว่าจะทำให้ช่วงการไล่เนี่ยมันดู smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่ง hardness ต่ำๆมันจะ blend ขอบ ของตัว layer mask ได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ทำอย่างเงี้ยมันไม่เนียน มันจับผิดได้ ลองดูสิครับ มันก็จับผิดได้นะครับ เราจะไม่ใช้ brush อ้าวเราบอกทำไมวะ คือบอกให้รู้นะครับว่าคอนเซปต์ของ Layer Mask คืออะไรนะครับ ภาพอย่างนี้เราจะใช้ gradient นะครับ ผมก็จะ reset ตรงนี้ไปก่อนนะครับ reset คือเราอาจจะไปเทสีขาวหรือสีดำลงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คลิกเลือกที่ Layer Mask แล้วก็ไปเทสีกด Shift Delete แล้วก็เทสีขาวกลับไปเลือก Content เป็น White แล้วกดโอเค เราจะไปใช้ Gradient ทำให้การไล่โทนมัน smooth มากขึ้น Gradient อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้ามาเลือก Gradient Tool หรือ Hotkey G นะครับ Gradient Tool คือเครื่องมือในการไล่โทนของสี จากสีหนึ่งไปยังอีกสีหนึ่ง มันจะไล่โทนให้แล้วมันจะทำให้การไล่โทนนั้นมัน smooth มันเนียนมากยิ่งขึ้น พอเลือก Gradient Tool ขึ้นมานะครับ ให้เราไปคลิกตรงนี้ตรงบาร์ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งที มันจะเป็นการเรียก Gradient Editor ขึ้นมา การใช้ gradient กับ layer mask เราจะต้องเลือกสีขาวกับสีดำเป็นสีอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นสีขาวกับสีดำก่อน ตรงนี้มันเป็นสีดำอยู่แล้ว ตรงนี้มันเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ ถ้าใคร gradient เป็นสีอื่น ยกตัวอย่างถ้ามันอยู่ที่อย่างเงี้ย ผมจะสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆ คือเราไปที่โฟลเดอร์ Basic ตรงนี้นะครับ คลิกออกมา แล้วก็ไปเลือกตรงที่มันชื่อว่า foreground to background คลิกมาเนี่ยมันจะมีชื่อของ gradient foreground to background foreground to background คือมันเป็น default ของ Photoshop นะครับ foreground จะเป็นสีขาว หรือ background คือสีดำนะครับ มันจะสลับกัน ถ้า foreground เป็นสีขาว background ก็เป็นสีดำ ถ้า foreground เป็นสีดำ background ก็เป็นสีขาว และหลังจากนั้นกดโอเคนะครับ และและให้เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือการไล่ gradient การไล่ gradient คืออะไรนะครับ มันจะไล่แบบ smooth จากซ้ายไปขวาหรือไล่แบบวงกลม ไล่แบบเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็น angle ไล่แบบ reflect หรือว่าไล่แบบ diamond เราเลือกตรงนี้นะครับ linear gradient แล้วเราไปคลิกลากเลยนะครับ จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปขวาไปซ้ายก็ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดการไล่ละ ลองดูนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมานั่ง custom ของเราเองนะครับ custom คือเราก็ต้องมานั่งเนี่ยคลิกลากจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเพื่อที่จะให้ช่วงของการเปลี่ยนโทนเนี่ยมันดู smooth หรือว่ามันดูถูกใจเรายิ่งขึ้นนะครับ ผมลากซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นไงครับ การไล่มันดูเนียนมากยิ่งขึ้นไหมครับ ดูดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ง่ายมากๆ แค่นี้ก็ดูว่าทางซ้ายเป็นตอนกลางวันแล้วตรงนี้เป็นตอนกลางคืนแล้ว ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่นี้จริงๆ คือที่ผมพูดเนิ่นนานเนี่ยจะได้เข้าใจคอนเซปต์นะครับ จริงๆ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำนะครับ เอาไปลองใช้งานกันดูนะครับ ก็จบแล้วสำหรับเทคนิคในการทำภาพ day to night night to day กลางวันเป็นกลางคืนนะครับ เอาไปใช้งานกันดูครับ ก่อนจากกันไปนะครับ เหมือนเดิมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ PhotoHackz ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ